มีดปอกอย่างนี้แหละแต่ไม่ใช่มีด เฉาะตาลเป็นมีดบางมีด เล็กอะ นี่ยังไม่เต็มที่เนี่ย นี่ สามเหมือนกันเนี่ย สามแต่ลูกใหญ่ตุ้มไม่ไหวเลยนี่ นึกว่าร้อนจะเสีย ร้อนไม่เสียแต่ร้อน ไม่โต เพราะไม่มีคนขึ้น นี่ ร้อนไม่โตตาล เข้าไหม เข้า ต่อผ้าร้องอย่างนี้นะ ไม่ร้องไม่ได้ นี่ ว่า จะได้อยู่ นี่ นึกว่าไม่ตรงเหรอตรง แต่หัวกินไม่ได้ แข็ง สมุนไพรใบชะพู ต้มแกงได้ ทุกอย่าง นี่ก็สาม ดูแนวรอนนี่ไม่มั่นใจแหวะ เสียงจกเลยเข้า จกเข้า มีไม่ได้ฝนแล้วฝนจากเมื่อวาน นี่ สาม เข้าไหม โอ้โหตรง โอ้ลูกนี้ไม่ได้เลยนี่ร้อนงามนึบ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  งามมากกำหลาย ไม่มั่นใจนะที่ฝัน ตัวไม่เข้าที่ไหนได้ ต้องแหวะก่อน เพราะลูกใหญ่จัดนี่นึบนึบนึบ ถ้าขึ้นทีแรกก็รู้เลยนี่ จะปล่อยไว้ขนาดไหนขนาดไหนนี่ กินไม่ได้แล้วเนี่ยเริ่มแข็งแล้ว ต้นทลายปลายทลาย งิดแววจาง ตั้ง ใสเลย สองแต่ใส ยังใช้ไม่ได้นะ ที่ฟันแบบนี้ต้องฟันให้ นั่นแบบ ยังไม่มั่นใจนี่เพราะอะไรติดแก่น ใช้ไม่ได้แงะยาก ต้องฟันให้แก่นขาด นี่ก็ทีเดียวเหมือนกัน เปลือกร่อนเลยนะใช้ไม่ได้นี่ ใช้ได้อยู่แต่ ต้องฟันใหม่ เพราะอะไรแก่นนี่ แก่นไม่ขาด แงะยาก เช็ดก่อนเดี๋ยวมือลื่น สองรอน ไม่มั่นใจแหวะ แหวะดูแผลกว้างๆกะลาสีอะไรเกียมจะเริ่มเป็น2 3 4แล้ว
อือหือ อื้อหือ อื้อหือ
ตรงนี้จะมีหลอนแต่ไม่มีแป้ว มีแค่2 1 2พอแห้งแล้วเป็นปุ๋ยดูดน้ำอย่างดีครับผม ตาลหม้อแต่เป็นแบบไอ้ตาลแบบนี้นะ ขี้กระหนิม แบบเป็นตาลเปลี่ยนสีอะ เนี่ย มีขี้กระหนิมเหลืองๆไหมขี้ตะไคร่อะ ตาลขี้กระหนิม ตาลหม้อบางเป็นบางพันนี่ใส ขาว แวะก่อนเสียงดังป๊อกเลยนะอยากจะเข้ากะลาเลย ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าเหรอ ลูกใหญ่ ต้องแหวะอย่างนี้ งั้นจับยาก คิดว่าสามล้อนอย่างที่เขาว่าป่ะ นั่น นี่ สามลอน อย่างที่เขา มองกันตรง ตรงไหม ตอนแรก ตรง ตรงจะเป็นขี้ขนิมต้องขูด บางทีก็เห็นนึกว่า เป็นในตาลเก่า ตาลทำไมเป็นสีนี้ เนี่ย พอแงะมาปุ๊บเป็นสีนี้อย่างก็ ตาลเก่าแต่ไม่ใช่ตาลพันธุ์นี้เอง หม้อมีหลายสายพันธุ์หม้อเล็กหม้อใหญ่ แบบทำขนมก็มี นี่ สวยเลยนะ มีดปอกอย่างนี้เลยนี่ ปอกแต่เปลือกใสๆทำได้เลยเมนู แต่มาคุยถึงปอกเปลือกแล้วนะ ใสๆนึบนึบนึบ นี่ แต่งไว้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสวัสดีครับ